แนวคิดในการทำเศรษฐกิจพอเพียง คือผมใช้หลักว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงนี้ สามารถที่จะปรับใช้ทุกส่วนทุกครอบครัวหรือทุกหน่วยงานหรือทุกองค์กรก็สามารถที่จะเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปใช้ อย่างผมแนวคิดที่ทำตรงนี้ก็หนึ่งผมใช้หญ้าแฝก เพราะว่าเป็นหญ้า หญ้าทำไมถึงสามารถที่จะแก้ปัญหา หญ้าทำไมถึงมหัศจรรย์ เพราะว่าเรามองแค่หญ้า ว่าหญ้าแฝก หญ้าแฝกทำอะไรได้บ้าง ผมก็ใช้แนวคิดตรงนี้แหละ คือใช้แค่หญ้าว่ามาแก้ปัญหาได้ยังไง ผมก็มีความคิดตรงนี้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จว่า หญ้าแฝกสามารถแก้ปัญหาใน ในชุมชนของชุมชนบ้านมะเมียง และตำบลโชคนาสามนี่จนประสบความสำเร็จ ตัวนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าอยากสนใจก็สามารถที่จะไป ไปชมหรือไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหญ้าแฝกว่าแก้ปัญหาชีวิต และแก้ปัญหาเรื่องในด้านสังคมในด้านสิ่งแวดล้อมในด้านวัฒนธรรม แค่หญ้าอย่างเดียวสามารถที่จะ มาแก้ตรงนี้ได้